หยกหนึ่งเก้าแปด หยกนะคะหยกหยกนี่ใส่แล้วเกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยค่ะ โซนนั้นก็จะเป็นลูกชิ้นปลาแล้วนะคะ ร้านลูกชิ้น ปลาอินทรีทอดอันนี้อร่อยเดี๋ยวมาจะมาซื้ออร่อยค่ะ เพราะเจ็กบุญเคยซื้อให้ทานแล้วอร่อยตามมามานะคะยังมีอีก อันนี้เกี๊ยวบ้านสุขภาพ ครัวซางค่ะ ครัวซางนะคะ เกี่ยวกับหน้านะคะ เดี๋ยวมาจะพาไปตรง เขาแสดงเวทีนะคะ ต้องรอแสดงค่ะเดี๋ยวตามอาม่ามานะคะเขากำลังจะทำการแสดงแล้วค่ะอยู่หน้าเวทีนะคะ
นี้นะครับเขากำลังทำการแสดง เดี๋ยวเราจะ ถ่ายการแสดงไปให้ดูนะครับสำหรับใครที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้หรือหาที่เที่ยว